วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาประกาศชื่อทีมใหม่ของเนีย
ซ้าย hand ซ้าย
โลตรงนี้ก็3 ชั่วโมงแล้ว
Nuania
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้วันนี้นะคะนี่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเบื้องหลังนะคะ การถ่าย MV Dance Cover นะคะ เพลง Ice Cream
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
Cover ด้วยทีมของเนี้ยเองนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเนียจะมาประกาศชื่อทีมใหม่ของเนี้ยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าทีมเนี้ยมีชื่อทีมแล้วค่ะทุกคนเย้วันนี้นะคะนี่จะเสียงแหบนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยซ้อมเต้นเยอะแล้วก็นอนน้อยนะคะ ทุกคนเสียงไปหมดแล้ว แต่ก็ทนฟังกันไปก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะนี่กำลังจะเดินทางไปที่ดรีมเวิลด์นะคะสู้ๆค่ะ เสียงไม่ไหวแต่ใจสู้ไปค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้
ตอนนี้นะคะเราจะรอพี่ลิต้านะคะพี่ลิต้ามาสายค่ะทุกคน
พี่ลิต้าเลี้ยงส้มตำ
พี่ลิต้าต้องเลี้ยงส้มตำนะคะเพราะมาสายนี่ดูชุด selena ก่อน ชุด selena หาง่ายสุด
เพราะว่ามีแค่3 ชิ้น
นี่คือจุดเช็คอินดรีมเวิลด์ทำไมต้องมีเปิดช่องตรงนี้
เพราะว่ามันเห็นป้ายดรีมเวิลด์ค่ะ มันเป็นจุดที่แบบทุกคนต้องมาถ่ายรูปเพราะว่าเรามาถึงดรีมเวิลด์แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าแบกดรีมเวิลด์แล้วเราจะให้ไปยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินอย่างเงี้ย รอบ
เราเข้ามาก่อนใครนะคะ ยังไม่เปิดเลยยังไม่มีคนเลยเนี่ยสิทธิพิเศษเราเอง มีชื่อทีมแล้ว
ทีม
Peach Bomb
แล้วก็คิดท่าทีม
พีชตรงนี้ Peach Peach Bomb ได้แล้ว Peach Bomb ไอ้ยา
พีช
พี่เค Peach Bomb มีท่าเลยนะทำท่าสิสอนพี่เคที่ท่าไง
Peach Bomb
อันนี้คืออะไรขนมจีบเหรอเนี่ย
ไงลูกพีชมันเป็น
ไม่สองมือ
นี่
Peach
แล้วก็ Bomb
Bomb พีชมันไม่มีหัวใจอ่ะ
ก็พีชเป็นรูปหัวใจอ่ะ
อ๋อเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย
Peach
Peach Bomb
Bomb
มันเหมือนแบบเล่นแอร์
พี่เคทำให้มันน่ารัก
พี่เคทำนี่ทำให้ดู1 2 3สวัสดีค่ะพวกเราวงพีช
นี่
อ่ะพี่เค
สวัสดีครับพวกเราวง Peach Bomb
โบทำสิคะ
พีชบัม
สู้ไม่ได้เลยเราพาไปหาน้อง
ไปที่ละ ฮาตันอาซา ซ้าย hand ซ้าย
We have team name already. My team name.
Peach Bomb. And yes, and hand side. Peach Bomb. Peach Bomb.
Yeah, you
Really?
action 1 2 3 โอ้โห
สู้ไม่ได้เลยเรา So cute ลินโนอันนี้ลินโนมีกากเพชรด้วย This one is so cute. Are you ready? Yeah. ทุกคนวันนี้เรามีคนมาดูแลนะคะ หลังจากที่เราบ่นนานมากว่า เราไม่เคยมีคนดูแลเลย หนูนะไม่มีใครเคยช่วยหนูถ่ายเลย หนูต้องถ่ายด้วยตัวเองแต่ก็ไม่มี ไม่มีแฟน เราจะแนะนำให้รู้จักเลเทอร์นะคะ ต้องฝากช่องมัน
ชื่อช่องว่าสวกา ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับแฟชั่นนะครับไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับผม หยุดทำไปสักพักแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อนะครับ
อันนี้เป็นผู้ดูแลเนียนะคะ นี่เรามีพัดด้วยดูพัดด้วย
ใช่ผู้ดูแล ใช่ แต่ตอนนี้เนียเป็นผู้ดูแลแน็กนะครับ ใช้ได้จริงๆเรา
ทุกคนคะนี่คือรายการถ่ายทอดสดการเย็บสดชุดตรงนี้เลยนะคะทุกคน
เย็บเนื้อเย็บเนื้อไปเลยสิคะ มันก็จะยังไงยังไงอยู่นะคะ แต่ตอนนี้สีอยู่ไหนก่อน
มัดผมก่อนหนึ่งเดี๋ยวไปเอาโบมาให้ ทุกคนเนี่ยเอาโบมาให้พี่ลิต้าแต่ในห้องเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลเข้มเว้ยทำไมที่นี่เป็นสีแดงค่ะทุกคน แสดงว่าห้องเนี่ยมืดมากเลยนะเนี่ยพี่ลิต้าเป็นโบแดง
ทำไมแกเป็นเห็นโบแดง
โบเปลี่ยนสีได้ไอ้ต้นคริสต์มาส
โอ้พี่ก็เขียวกับแดงเลยจ้า รักรักรักพี่เนาะทุกคนก็ดูไว้นะคะว่าเนี่ยรักเราขนาดไหน
คนสวยใส่อะไรก็
แต่งหน้ามาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่แต่งหน้าเหรอตื่นมาก็สวยเลยอะ
เนี่ยก็เหมือนกันค่ะตื่นมาก็ปากสีนี้เลยค่ะทุกคนพี่ลิต้าเรามีชื่อวงอะนะชื่อว่า Peach Bomb ในสอนท่าสิน้องนิว
ไหนสอนหน้าก่อน
นี่พี่ลิต้าพีชอย่างนี้เหมือนหัวใจ พีชบอม
1 2 3
พีชบัม
เขินจังเลย
พี่ลิต้าไม่บอมอ่ะไม่บอมอ่ะ
เดี๋ยว
นี่พี่ลิต้าตรงนี้กับโบ1 2 3
เขินอ่ะ
พีชบัมเอออย่างนี้
ถ่ายซีนแรกนะคะทุกคนนี่ผู้กำกับเรา
สวัสดีครับทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บีทบ็อกเอ้ยไม่ใช่ Nuania
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Smoke brown chili, get it free like Willy. In the beans like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it.
ดูข่าวเมื่อกี้คือลงพื้นแบบยังไม่ทันได้สัมผัสพื้นเลยนะ
แพ้มาก
เป็นแผลแบบมาได้ยังไง
เจ็บไหมฮะ
ยังไม่รู้สึกอะไรตอนนี้น่าจะชาอยู่
Fresh like roses.
ตอนนี้นะคะ โลตรงขนมเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายโลไปส่วนของแบบสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนแบบแค่โลตรงนี้ก็3 ชั่วโมงแล้วน้องถอดเสื้อแล้วค่ะ
ร้อนมาก
ตอนนี้เรากำลังถ่าย lip sync นะคะทุกคน lisa part เดี๋ยวก็จะเป็น part เนียแล้วทุกคน
Brown chili, get it free like Willy. In the beans like Billy, you be popping like a willy.
Go.
Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a look, but it's too cold to bite me.
Go.
เกิดอะไรขึ้นมาคะเมื่อกี้
เมื่อกี้คือแบบพี่แกบอกไปต่อไปต่อแล้วนี่เลยลื่นอ่ะ
จะกิ้งลงไปละอันนี้คือโล2โล3แล้วจะเสร็จละทุกคนเหลือบ้านหิมะเราจะไปเข้าบ้านหิมะกันไปดูอ่ะคนนั้นกินโชว์น้ำมากิน จะตายแล้วร้อน อยากได้อากาศเย็นตอนนี้แต่ว่าจะเสร็จแล้วนะอันนี้ถ่ายไว้มากประมาณ3 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทุกคนเราอดเล่นบ้านหิมะเราอุตส่าห์แบบตั้งใจว่าแบบอยากเล่นบ้านหิมะ
เมื่อกี้เดินไปอย่างมั่นเลยจ้า
ใช่เดินไปแบบดีไม่ได้เข้าเป็นว่าไม่ได้เข้า ตอนนี้เรากำลังจะย้ายไปเต้นโลสุดท้ายค่ะทุกคน
ต้องรอดูกัน
ว่าตรงไหน
ใช่ไม่บอกหรอก
สุดท้ายแล้วอะแดนออกก่อนใช่
ออกก่อน ออกก่อน
อันนี้เบื้องหลังไม่
แล้วก็ไม่บอกคนในคลิปนี้ไงให้ต้องตามไปดู
ต้องตามไปดูเราเต้นเยอะๆนะเราจะเต้นซีนสุดท้ายแล้วค่ะรู้สึกไงคะ
ร้อนค่ะ
พี่ลิต้าทำอะไรอะ
วิ่งไปหาคิงคอง
พี่ไปหาคิงคองเร็วคิงคอง
จริงแล้วคิงคองอ่ะกว่าเราเขาก็เลยวิ่งหนีไปเรา
ไปแล้วนี่ไงมาแล้ว
เขาไม่เห็นแล้ว
ระวังชนนะน่ะ หนีกันหมดเลยอ่ะ เก๋ น้องกลัวทุกคนทุกคนดูสภาพดิ อย่าแผ่ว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  เรามารับคุณพัดลมนะคะทุกคนดูพัดลม ระหว่างที่เราแลนรอใครรอใคร
รอพี่เค คือเป็นพริตตี้โปรโมทเครื่องเล่นอยู่ตอนนี้
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ มาดูดิเรายืนแบบเหมือนแบบเรียกลูกค้าอะ
ว้าวยิ่งใหญ่
สวยนี่แหละ
เย้
ปกจบค่ะ
สวยมาก สวยมาก เริ่ม
งั้นขอไปแก้ไอ้นั่นรอบหนึ่งวงกลมข้างบน
ไปแก้วงกลมค่ะทุกคน
Sir Arthur
คาโซ่ก็จะเข้าไปดูปราสาทซะหน่อย เมียนเหรอ
อวสานห้องแอร์ที่เราอยาก
คือเราจะเข้าไปเพราะว่าเราอยากไปแช่แอร์ไม่ใช่หรอกเราอยากจะแช่ตั้งแต่ห้องบ้านหิมะละ
ไม่ใช่ ขี่ม้า
ไม่ได้แช่
กันเนาะ
แต่คือ
วันนี้ขอบคุณผู้กำกับด้วยนะคะผมมือผู้กำกับนะคะ
Director
บอกเลยว่าคลิปนี้จะสวยเพราะพี่เคนเลยเพราะเกิดเรามาโดยไม่มีพี่เคอะเราก็จะอยู่แค่ตรงนั้น
จริงหน้าบ้าน
ไม่มีการมาถ่ายตรงนี้หรือว่าตรงนู้นยอดสุดยอด
พูดเลยว่านี่คือบ้านผม
เย้เมื่อก่อนเคยทำอะไรเมื่อก่อนเคยทำอะไร
เกิด เป็นมาสคอตเต้นอยู่
จริงปะ
ใช่
จริงเหรอ
จริงๆเราเริ่มต้นที่นี่
ไม่รู้มาก่อนเลย
เราเริ่มเต้นที่นี่นะคะ
ใช่
ตำนาน
รู้จักไหมค่าตัววันละ300อ่ะ
ใครอยากเต้นเก่งๆคะต้องมาเป็นมาสคอตที่นี่ก่อน
อย่ามาอย่ามาหนีไป
Moving like my Lisa,
ทุกคนเสร็จแล้ว ดูคลิปเราเต้นกันเยอะๆนะคะ
สวยมากทุกคนสวยแน่นอน
สวยยังไงสวยยังไง
สวย
ถึงเราจะซ้อมแบบคนครบแค่2 วันก็ตามแต่คลิปนี้นะคะชอบกด
ไลค์
ใช่กด
แชร์
ฝากกด
Subscribe
แล้วก็กดอะไรสุดท้าย
กระดิ่งด้วย
บ๊ายบายเสียงไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนบาย
Ice cream, ice cream, ice cream. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.